นี่สาวสมศรีพาเลาะสิพาไปงมหอยพี่น้องไป มาเด้อพี่น้องไปงมหอย ป๊าด สาวสมศรีบ่ได้มาด้นแล้วเบิ่งจ้ะ น้ำแห้งหอยขอดเบิ่งยะ ก้องเอเล่เลยจ้ะนี่ น้ำแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้โหนี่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  ปกติน้ำสิไหลเด้อบ่นี่นี่ นี่โอ้ย น้ำแห้ง นี่จ้าน้ำแห้งจ้า ป้าดโถปะโถปะโถ โอ้ย เบิดเบิดเบิดปะเทอนี่โอ้ยน้ำแห้งเฮ็ดจังไดล่ะทีโอ้หนู จับไปปล่อยบ่อเฮาบ่ได้บ่นี่ ป้าดพี่น้องเอ้ย มาเอาหอยไปปล่อย สงสารเพิ่นเนาะจ้าน้ำแห้ง ก้องเอเดเลยจ้ะก้องอ้วรั่วอยู่นี่ เปิดโทปะโทปะโทว่างหอยนี่ นี่น้องนี่โอ้ยนี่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  เนี่ยนั่นนั่น นี่โอ้นี่ อืมนี่
มาแล้วจ้า
เอา อันใดคือสไลด์ลงมาแบบนั้น
มาเลย
โอ้ยน้ำแห้งพี่น้อง นี่จากความแห้งแล้งมาถึงแล้วจ้ะ โอ้ยชลประทานจ้ะ น้ำขอดน้ำแห้ง
แม่
สาวสมศรีบ่ได้มาพักหนึ่งค่ะ มาหาหอยมาพ่อว่าง แห้ง ไหนหนุ่ย โอ้ยกอบเบิ้งลูกหลานกอบเบิ้งกอบเบิ้ง กอบเบิ้ง
อื
อืม
มแปลก
เห็นบ่จ้ะ มางมหอยแต่ว่าน้ำแห้งน้องอยากขึ้นไปแบบนั้นเลย เอาไปใส่ถังให้แม่พลอยเอาตัวที่มันยังไม่ตายนะ โอ้ย นี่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 พี่น้อง น้ำแห้งนี่จ้ะ
ๆอุ้ย
อือหือ
หอยใหญ่
เห็นยังลูก
หอยใหญ่
หอยใหญ่อยู่ใส
หอยเล็ก
หอยมันน้อยมันขอดมันบ่มีอัน ปัญญาไปโต เดี๋ยวมือนี้สิพามาเอาหอยไปปล่อยอยู่บ่อเฮาพี่น้อง เอาไปเลี้ยงบ่ต้องมาหาไก่ด้วยนี่ โอ้ยแขนเอเล่เลยนี่นี่นี่ฮะ
หัวเยอะ
อืมนี่จ้ะ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาเห็น มา ตอนนี้โอ้ยกองเอเล่อยู่จ้ะพี่น้อง เบิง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 นี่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  นี่นี่ นี่ นี่โอ้ยนี่ นี่คอนเอเล่เลยนี่นี่
เมื่อกี้มันอ้าปากอยู่
อืมอืม นี่โอ้ยปะโทปะโทเลย หอยอุ้ยน้ำมันแห้ง
แม่แม่จะล้างมือ
น้ำมันแห้งชลประทานแห้ง หมองนี้สุดยอดเลยเด้อหอยนี่มาหมองสุสานนี่ ต้นหน่อยๆนี่ก็บ่ใส่ย่อยเด้นี่ จับหอยจับเอาตัวใหญ่ๆมันลูกจับเอาตัวมันใหญ่ๆๆจับเอาตัวใหญ่ๆมันลูก ไหนตัวใหญ่มันอืม รู้จักบ่หอยตัวใหญ่น่ะ
รู้จักเลย นี่ไง เกาะอยู่ตรงนี้
ไหน
เอา
เออตัวนั้นบ่เอาดอกจับหอยอืม
ตายแล้ว
โอ้ยมันแห้ง
แห้งตายหมดเลยไม่ต้องอยู่ได้ซอกอ่ะ
อืม
ถ้ามันไม่อยู่น้ำมันก็จะตาย
อืม
เนี่ยมันอยู่น้ำเต็มเลย
นี่แต่จะธรรมชาติของน้ำ
หอยอะไรว่าที่ชอบอยู่ใน น้ำอ่ะ
ธรรมชาติของน้ำนี่จะฝืนธรรมชาติบ่ได้เด้อจ้านี่
นี่ไงแม่
เพราะความแห้งแล้งมาเยือนแล้ว วันนี้มาจับหอยไปปล่อยบ่อจ้า
ที่จริงแม่ จริงแม่จะเอาไปที่
ธรรมชาติความแห้งแล้งเอ้ย มาเบิ่งสาวพ่อยก่อน โอ้ยนี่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 
สาวพลอย
นี่ กองเอเล่เลยนี่มาบ่ทันมาบ่ทันนี่ นกเจ้านี่คือบ่มากินหอยเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่อนซ่อนนี่ เดี๋ยวเป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปปล่อยบ่อ ขึ้น เอาไปปล่อยเอ้ปล่อยบ่อบ้านเฮาเนาะสาวพ่อยเนาะ อืมสาวพ่อยมาเอาหอยไปปล่อยบ่อบ้านเฮาเด้อ หลายบ่สาวพ่อย
ใหญ่
อืม
ไม่ค่อยหลายไปไหนละมันในนู่น
มันแห้งเนาะมันใต้เบิดเพราะว่ามาบ่ทัน ทิ้งช่วง ว่ามัวแต่เฮ็ดงานอยู่เนาะจ้ะ มัวแต่ไปลงเหมืองอยู่
เนี่ยเปียหมดเลย
มัวแต่ไปลงเหมืองอยู่
น่าหลุดแล้วตัวนึง
อืม มัวแต่ไปลงเหมืองอยู่
เป็นตัวใหญ่ๆก็
ต้องลงในนู่น ต้องลงในน้ำลึกโอ้เสียดาย
ตายหมด
มันตายเบิด
น้ำแห้ง รู้ว่ามันพากันไต่ลงข้างล่างหมดแล้วดุ
นี่ดิ
ไอ้
นี่ดิ
ข้างล่างยังอยู่เป็นระวังระวัง
ลงไปดูไหม
มาไม่ทันมันก็เลยตาย
เดี๋ยวเข้าไปเนาะ
อืมเดี๋ยวค่อยไป
เนาะ
ว่างนี่บักหอย ขอดแห้งเบิดแล้วพี่น้อง
ฮะ
ไปไปเบิ่งว่างไหมปะ
เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนมีอยู่นะเก็บมีอยู่
เพราะว่าว่างนี่หอย
เก็บตรงนี้
นี่ไงมันวางไข่เต็มอยู่เลยนี่เอ้ย
อันนั้นแล้วเอาเท่าที่เอาได้เนาะจ้ะเพราะว่าจะเอาไป ปล่อย
พี่น้องนี่
ใส่อุ้ยเจอหยังอีกเนาะพี่น้องใส่เบิ่งเขาเอิ่นไข่หยังนี่ ไข่อะไรนี่
ไข่หอย
ไข่หอยไข่หยัง
หอยไข่อุ้ย
ไหนยกเบิ่ง
หอยไข่
หอยหยัง
มันมีกระปูด้วยเมื่อกี้
ไหน ไข่หยังเอา ยกเบิ่ง
ไข่
ยกเบิ่ง เออในข้าวเจอไข่หอยหอยหยังวะหอยเชอรี่บ่
หอยเชอรี่
โอเคปล่อยน้ำปล่อยน้ำเอามาปล่อยน้ำลูก
ใช่มันตาย
อืม
อุ้ยไม่ทับตาหนูตีหนู
อืม
เอาไปไว้อยู่ในน้ำเออ
ไม่เขาไม่ต้องเอาไว้ในน้ำหอย
ทำไมอ่ะ
ไข่มัน
ไข่เอาข่างโคกไว้บ่
ไข่
ไข่เขาให้เอาข้างคูกไว้
อืม
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เวลามัน
อากาศ นี่ขนาดช่วงนี้เวลาบ่าย สามโมงกว่าแล้วเด้อนี่ หลังจากสิเสร็จภารกิจ ลุงเหมืองแล้วก็พามากันมาหาอยู่หากิน
นี่ไงเวลาเราเราทำให้มันตายอ่ะมันก็จะ
มาพอน้ำแห้ง
แตกใช่ไหม
หอยน้ำแห้ง สิเอาไปปล่อยบ่ออยู่บ้านเพราะว่าอยู่บ้านมีบ่ออยู่ เอาไปเลี้ยงไว้บ้าน
ตัวนี้ตายแล้วจ้า
อืม
ลูกมันยังไม่ตายตัวหนึ่ง
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน เบิ่งบรรยากาศ น้ำมันแห้ง
อ่า
ใจลูก
อ่าไม่มีสักตัวเลย
บ่ไปทางพุ่นไปทางพุ่นพอต่ำปล่อยน้ำลงมา
เออวะ
ย่างให้ดีพุ่นนะ ย่างลงเฮาย่างไปเบิ่งว่างพุ่น
แอบ
โอ้ยแหลงไวขนาด ไม่คิดว่ามันสิแหลงเร็วปานนี้
เดี๋ยวแล้ว
มาเบิ่งว่างพุ่นเบิ่ง มีไหมลูก หืม
มี
ป้าดโถ
นี่ไงหนูเห็นเขามางมตรงนี้ปัดตลอดเพราะว่าตรงนี้น้ำอุ่น
อืม
อ้อ
อันนี้ต้องย่างเก็บเอา ก็ใส่หยังลงไปครับ อืม
เอาไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเผื่อเรามองไม่เห็น
อืม อย่าเดินลงไปที่ลูกน้ำมันขุ่นหมดแล้ว พูนนะพูนนะอุ้ยหอยนี่
น้ำมันไม่เคยคิดจะเกิน
นี่ อืม มีทั้งเพเลยนี่
หนูก็ว่าอยู่ว่าแม่น้ำมันอุ่นๆน่ะ
โอ้มีแต่หอยใหญ่ๆเลยนี่นี่นี่พอต่ำ
ไหน
บนาปล่อยน้ำลงมาเลย
ยกเอง
เออน้ำเยอะ พูนน่ะ ยางลงมาน่ะ
แม่วันนี้นี่
ไหน
หัวใหญ่หัวเย็ดเต็มกองเป็นกรอบเลย
ไหน
นี่ไง
เอ้ยหอยเป็นกอบเป็นกำเลย ใจเบิง โอ้โห น้ำแห้งหอยทั้งเพเลยอ่ะเก็บเอาตัวใหญ่ๆเอาตัวใหญ่ๆก้องไว้
แม่มันมันไปอยู่ตรงนั้นกันหมดเลยอะ
เออน้ำแห้งอุ้ยหอย
โอ้
ในหินกระยั่ง
มันไปอยู่ตรงนั้นกัน
มึงเด้อหน่อยๆก็มาเก็บหอยได้พี่น้อง อืม หอยขอนอีหลีเลย พี่น้องเอ้ยเหลือเสือหลาย ใส่ นานเห็นบ่ เออนั่นแหละกล้องไว้ตามๆกล้องตามๆกล้องลงงานกับถืออันนั้นอีกหวะจกออกอีกจกย่างอีกเอาไว้หันละลูก
ไม่เป็นไร
อย่าเอาขึ้นมาสูงนี่นี่เอากล้องไว้มองเก้านี่ นี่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 มองนี่นี่
แป๊บเดียว
โอ้ยหลายคักหลายแน่พี่น้องบอกหอยบ้านสาวสมศรีนี่ หากินหาอยู่นี่เนี่ยบ่ได้ยากดอกเด้อ หลายคัก โพดโพอีหลีเลยนี่
โอ้
หน่อยๆก็เก็บหอยได้นี่พี่น้อย ไหน โอ้ย ดูทางน้ำแห้งดูทางอยู่ใต้ก้อนหิน นี่ เขาเรียกหอยอะไรลูก
หอย หอยเชอรี่
โอ้ย
แม่เจ้า
เขาเรียกเอื่นหอยเซอรี่เขาเอื่นหอยจูบ ไหนเบิ้ง ยกขึ้นมาเห็นหยังล่ะยกขึ้นมาเห็นหยังมันสิทับเจ้าของ
บอไม่ทับหรอก
อืม
ยกได้
อืม อย่าปล่อยน้ำลงมาเด้อบักหอยบักหลายนี่ อืม เก็บหอยก่อนพี่น้องซอย หลานหน่อยเก็บหอยก่อนเบิ้ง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  ยายสิเก็บหอยซอยนี่
ง่ายเลยจะเปิดตรงนี้
นี่ เอาตัวใหญ่ๆก็ได้ตัว นี่เออ
ไม่มีเลยมีแต่ซ่อ
บ่อึดบ่อยาก
นี่
อืม
แม่
ใจ
เอาไปไว้ของแม่อยู่ตรงนั้นนะ
จำสิกินมาแล้ววางละข้าวนี่ก็ได้กินแล้ว
ใช
มาชั่วครั้งชั่วคราวนี่ก็ได้แกล้งแล้ว
่ ได้เกงกับข้าวมาแล้ว
อืมก็ได้กับเขาวแล้ว แกงออมใส่ผักขี้เหล็ก
อุ้ย แม่อุ้ยนี่ตายแล้ว
อืม อืม มีแต่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆพี่น้อง
เออ
ก็เอิ่นหอยหอยอันนั้น
พี่น้องเออ
เอ้า ยังแต่เปลือกใส่
อ่ะ
อืม
หนูตั้งให้หมดเลยนะ อันนี้ดูดิ
นี่อุ้ยไหลออกเบิดอีกแล้ว
มันหลุดมันหลุดนะนี่มันหลุดตลอดนะมันหลุด
ให้เบิ่งกันคักๆเลย เพราะว่าความแห้งแล้ง อืม นี่จ้ะน้ำ
นี่พี่น้อง
อืม
มันหลุดของเก่า
อืมหลายคือเก่าเขาว่า
เออเออ โยรุ
อืม หลายคือเก่า
จะกองไว้
อืม
ผิดอะไร